ไปเจอคลิปให้ผัวมีเมียน้อยดีกว่าให้ผัวตาย เพราะว่าผัวตายไปแล้วปรึกษาไผบ่ได้ว่าซั่นบ่มีคนหาเงินให้ อืม เป็นมีเมียน้อยยังได้พูดได้คุย โอ้ยป้าเจ้าสร้างใจดีแท้เนาะ ข่อยบ่เด้อ อืม บ่แบ่งให้ผู้ใดใช้ ถ้าหมดฮักกันก็เลิกลากันไป เออ สาธุ จากตายดีกว่าจากเป็น มันสร้างทิ้งความเจ็บปวดให้กันและกัน พี่น้องขา บ่เอา บ่เอา ผู้ใดคิดนำแดในเคสนี้ โอ้โห ผู้ชายลุกขึ้นมา ตอบถูกใจเลยฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงว้าย บ่เอาเด้อนะ ผัวตายยังได้กินเงินแม่ไม้ อืม ยังได้หาผัวใหม่นะ <laughs> รักไหมอาจสิดีกว่าเดิม มานั่งจมปักไอ้คนบ่ฮักเฮา มานั่งเฝ้ารอโทรศัพท์ ถ้าเขาบ่ฮับอีบ่นั่งเจ็บใจบ่ คนเราไม่ได้สัมผัสพูดได้ง่ายนะคะ เออ เพราะของป้านี่ผัวตายไปคือสิกินฮอตหลายเนาะ <laughs> โอ้ย บ่เอา ตายทิ้งน่ะดีแล้ว อืม ดีกว่าไปมีเมียน้อย ไปฮักคนอื่นเฮายิ่งเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก บ่เลิกบ่ลา นะ ตายแล้วเฮายังทำใจว่าเออเนาะ คนเฮาเกิดแก่เจ็บตาย หนีกันบ่พ้น สักวันเฮาก็ตาย อย่างน้อยความรักมันก็ยังเหลืออยู่กับเฮา ถึงว่าบ่มีเงินทองหลายก็ตามนะ แต่ไอ้ประเภทเห็นเขาเดินอยู่ อันกอดอยู่กับคนอื่น เฮ้ย บ่ได้ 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 แบ่งกันใส่บ่ได้เด้อ สำหรับของยายจ๋านะ เลิกกันไปเลย สิได้เอาผัวใหม่ อันเพิ่นเอาเมียใหม่ได้นะ แม่นบ่ <laughs> น้อยหลวงบ่เอา บ่เอาตำแหน่งอย่างทางนั้น อืม นะ ผู้ใดคิดแบบยายจ๋าแด่ตอบเด้อ <laughs> อุ้ย ว่าเรื่องชาวบ้านละอินเนี่ย จากคำถามนะฮะ